ผมครับสวัสดีครับชื่อเล็กครับเตชิต สะถินครับตอนนี้ ประจำการอยู่กับไดโนฟินครับเป็นมือกลองนะครับ จุดเริ่มต้นของการตีกลองเริ่มจาก การเล่นดนตรีกับเพื่อนๆสมัยมัธยมครับแล้วก็ สลับตำแหน่งไปไปมามา ตามความสนุกสนานอยากจะเล่นเครื่องนี้อยากเล่นเพลงนี้ก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยๆตามวัยครับสนุกสนานเล่นด้วยความสนุกแต่ว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ อยากจะเป็นนักดนตรีแบบ จริงจังอยากจะเป็นนักดนตรีอาชีพ ก็เลยตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นว่า อยากจะมีอาชีพเป็นนักดนตรี ก่อนจะมาถึง Endorphine ก็คือจากนั้นก็คือ เริ่มที่จะฝึกซ้อมเริ่มที่จะเรียนก่อนเริ่มเรียนด้วย ตั้งใจอยากจะเป็นอยากจะรู้อยากว่าจริงๆแล้วมันเล่นยังไงมันเป็นยังไง ก็ไปเรียนด้วยเรียนจนจบครับจบจากจันทร์เกษมครับเอกดนตรีสากลก็เริ่มเล่นจากเล่นกลางคืนกับเพื่อนๆนี่แหละครับแล้วก็เล่นกลางคืนบ้างประกวดบ้างแพ้บ้างชนะบ้าง ก็แล้วแต่ วันหนึ่งได้มีโอกาส เล่น backup เพื่อนๆชวนไปก็ลองเล่นแต่ว่าเล่นมา หลายๆค่ายอยู่ครับก็ จนสุดท้ายก็มีโอกาสได้มาเล่นให้ทีม Endorphine จริงๆแล้วเริ่มจากการ ซื้อวิดีโอมาฝึกก่อน ซื้อวิดีโอมาฝึก เริ่มจากการลอกอย่างเดียวด้วยซ้ำไม่รู้เลยว่าจริงๆเป็นยังไงบ้างทฤษฎีเป็นยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยากตีกลองแล้วก็เริ่มจากการลอกซื้อมาเรื่อยๆม้วนหนึ่งประมาณสัก150หรือ180จำไม่ได้ ประมาณนี้ครับซื้อมาเรื่อยๆสักเดือนละม้วนประมาณเดือนละม้วนซื้อไปเรื่อยๆทุกเดือนซื้อมาประมาณ3ปี จนร้านนั้นน่ะ ไม่มีขายแล้วซื้อมาหมดแล้วทุกม้วน แล้วมีอยู่ม้วนหนึ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นเหมือนกัน คนนั้นเป็นแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนมุมมองเลยว่าเฮ้ยกลองมันไม่ใช่แค่ มันหรือว่าเร็วหรือว่ายากอย่างเดียวมันมีอะไรไม่รู้ที่มัน คนนั้นมือกลองคนนั้นชื่อว่าเดฟเวก แต่ว่าที่ผมรู้สึกเริ่มต้นว่าอยากเรียนจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเพราะว่าคนนั้นใช้ brush ตี brush คือแปรงที่หลายๆคนเรียกว่าแส้ครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงมันถึงจะเล่นได้ ก็เลยเริ่มหาที่เรียนว่าใครสามารถใช้เป็นบ้างคนไทยใครใช้เป็นแล้วก็ตามไปขอเขาเรียน ก็เริ่มเรียนแต่ตอนนั้น เริ่มเรียนจริงจังก่อนอาจารย์คนนั้นชื่อ เรียกกันทั่วไปว่าอาจารย์ก้องครับ ผมร่ำเรียนกับคนนั้น คนเดียว มาสักประมาณ 4 ปีได้มั้งครับ แล้วก็จน ก็คือพอเราเรียนรู้ไปมากๆรู้แล้วว่าจริงๆแล้ว กลองเป็นยังไงเราก็เริ่มหาทางหาแนวทางของตัวเองสไตล์ที่เราชอบแบบไหนแล้วก็มาผสมผสาน กับสิ่งที่เราเรียนมา ก็ได้มีโอกาสเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาร่วมทีมกับ ดาเอนโดฟินนะครับก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่จันทร์เกษม สอน วิชาเครื่องกระทบก็คือกลองเนี่ยครับอยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ได้มาร่วมทีมก็ช่วงเวลาจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ก็เลย จะต้องคืนงานนั้น ให้อาจารย์ท่านอื่นสอนไป ถ้ากลองชุดตอนนี้ ใช้พ็อกพายครับยี่ห้อพ็อกพายมี ไซส์ก็8 10 12 14 16แต่ว่าใช้จริงๆผมใช้แค่10 12แล้วก็16ก็คือ มีทอม3ใบเบสดรัมใบหนึ่ง snare 1ใบ ด้วยสถานที่ด้วยการทำงานเราบางทีเราไม่รู้ว่าพื้นที่ใหญ่เล็กแค่ไหนก็พยายามใช้ที่มันสามารถตอบโจทย์กับงานได้สะดวกที่สุดในการทำงานครับน่าจะจริงๆแล้วเท่านี้น่าจะพอแล้ว สะดวกในการทำงานด้วย พูดถึง pork pie ครับจริงๆแล้วมันเป็นไม้ทำมาจากไม้เมเปิลซึ่งข้างนอกเป็นเขาเรียกว่า curly maple curly maple คือไม้ที่เมเปิลที่มีลายเขาจะเลือกมาจริงๆแล้ว บางค่ายบางยี่ห้อก็อาจจะเรียกว่า exotic ต่างๆนานาก็แล้วแต่ อันนี้ก็เหมือนก็เป็นลักษณะแบบเดียวกันซึ่งก็คือทำจากไม้เมเปิลแล้วข้างนอกจะเป็นพลายเมเปิลที่เป็นลายสวยๆหน่อย แต่ว่า จะกี่ปีพันปีหรือว่าจมน้ำหรือว่ายังไงขุดมาจากแม่น้ำไหนอันนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับแต่ว่า ก็จะเป็น ลักษณะเมเปิล ที่สวยเอาเป็นว่ามันสวยแล้วก็เสียงดีแล้วกัน ครับผม ส่วน snare ที่ใช้ตอนนี้เป็น ใช้บ่อยๆแล้วก็จริงๆแล้วลองมาเยอะมากลองมาแต่ผมไม่ใช่นักสะสมเนี่ยถือโอกาสเล่านิดนึงไม่ใช่นักสะสมลองผิดลองถูกลองใบนี้ชอบใบนี้ก็ซื้อมาลองมาใช้อยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ขายซื้อใบใหม่ลองอยู่ประมาณสักเป็น20ใบได้มั้งแต่ว่า ไม่มีโอกาสได้ซื้อเก็บไว้บางยี่ห้อก็ดีมากแต่ว่า ก็ หลายๆองค์ประกอบก็ไม่สามารถจะเก็บมันไว้ได้นะเหลือใบนี้ใช้หลักๆอยู่ก็คือ Sonor ครับ Sonor SQ2 ก็เป็นไม้เมเปิลเหมือนกันแบบบางก็คือความหนาเป็นบางเป็น 14 คูณ 5 นิ้ว ใช้มานานแล้วครับคิดว่ามันเจ๋งมากก็คงใช้ใบนี้ไปตลอดประจำการไปเรื่อยๆ ครับผม ส่วนหนัง snare หนังกลองทั่วไปเนี่ยผมจะใช้ เป็น coat หมดเลย coat ก็คือสีขาวที่สักๆสีขาวจะมี2แบบนะครับสีขาวลื่นๆเนี่ย ที่เรียบๆก็เรียกว่า smooth white แต่ว่าอันนี้จะเป็นสักๆเหมือนกระดาษทรายอันนั้นเป็น Ambassador สักๆก็จะมีอีกหลายแบบแต่ผมใช้เป็น สาก1ชั้น ชื่อเรียกว่า Remo Ambassador ผมใช้แบบนี้ทุกใบ กับทุกใบจะเป็นทอม10 12 14 16หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เป็น snare ด้วยก็จะใช้เป็น รุ่นนี้ครับ Remo Ambassador Code รุ่นเดียวหนังล่างก็จะเป็น Ambassador เหมือนกัน ทุกใบเหมือนกัน ยกเว้นเบสดำเบสดำจะเป็น Power Stroke 3 ครับ เป็นหนัง ที่มีเขาเรียกว่ามีมิ้วอยู่ข้างๆ มันจะได้ไม่ เข้าใจง่ายคือมันจะได้ไม่หึงไม่ยาวเกินไป น่าจะมันที่สุด Pedal ที่ใช้ ผมตอนแรก ไหนๆก็ pedal นะ ตอนเด็กๆอ่ะ คิดว่า สองกระเดื่องน่าจะมันที่สุด เขาฝึกสองกระเดื่องมาอยู่พัก หนึ่งเลย กระเดื่องก็อันธรรมดาทั่วๆไปครับเป็นมาเป็กแบบ คู่หนึ่ง 4-5 พันบาท ก็ใช้คู่นั้นมาพักหนึ่ง แต่พอได้ไปเจอได้ไปเรียนกลองจริงๆแล้วไปเจออาจารย์คนนี้ มีขาอยู่ข้างเดียวพระเจ้าเก่งมากผมก็เลยเลิกเล่นสองกระเดื่องไป เลิกเล่นไปเลยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใครยังฝึกมันได้อยู่หรือว่า รักที่จะเล่นสองกระเดื่องแบบนั้นผมว่ามันก็มีประโยชน์ในหลายๆหลายๆโอกาสหลายๆจังหวะหลายๆแบบแต่ตอนนี้ผมใช้ข้างเดียวก็คือ DW 9000 ครับผมเป็นรุ่นที่รุ่นยอดนิยมดีกว่า หนักแน่น ออกเล่นที่ใหญ่ๆแล้วก็มั่นใจว่ามันทรงพลังพอ ครับผม ครับ พูดถึงเรื่องฉาบวันนี้เซตฉาบผมใช้ปนๆกันไม่ได้ใช้ยี่ห้อเดียวทั้งเซต ก็คืออย่างเช่น hi-hat ผมใช้เป็น Zildjian รุ่น K ธรรมดา 14 นิ้วทั่วไปครับ แต่ว่าเป็น เนื้อเก่าหมายความว่า ทำมาเมื่อสัก 30 ปีที่แล้วครับโชคดีที่ไปเจอมา ก็ชอบคู่นี้ก็เลยใช้คู่นี้ ส่วน crash ผมใช้แค่ใบเดียว 18 นิ้ว เป็น Sabian เป็น signature ของโจโจ้ครับเมื่อนานมาแล้วแต่ตอนนี้โจโจ้เขาไปใช้รุ่นอื่นแล้วโจโจ้เมเยอร์เป็น signature แล้วก็มี splash 2ใบก็เป็น 12 นิ้ว HSX แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น 7 นิ้วของโซโทน ส่วน ride ก็จะเป็น ยี่ห้อเตอร์กิสครับเป็นรุ่น จำชื่อรุ่นไม่ได้น่าจะเป็น ลอเวลล็อกอะไรประมาณนี้ครับน่าจะประมาณนั้นแต่ว่า เสียงดีก็เลยแล้วรู้สึกว่าใช้งานได้ดีตอบโจทย์กับเพลงกับเซต ฉาบทั่วๆไปที่อยู่ในเซตได้ดี China ก็จะเป็น อิสตันบูลครับ รุ่นเติร์ก หน้าตามันจะคล้ายๆตุ๊กแกหน่อยสีแบบไม่สวยอะตอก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 แต่เสียงแปลกดี เสียงแปลกดี ไม่ดุมาก แล้วก็จะมีโอโซนอีกหนึ่งใบ จะเป็น 20 นิ้ว เป็น รุ่น AAX โอโซน 20 นิ้ว ไม้กลองที่ผมใช้ประจำเลย ตอนนี้ ใช้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้มาสัก 2-3 ปีแล้ว ชื่อเป็นยี่ห้อ Vic Firth ครับ Vic Firth อะไรสักอย่างประมาณนี้ อ่านถูกฟัว รุ่น Signature ครับ Dave Weckl เป็นฮีโร่ผมมาตลอดการนี่คนนี้คือจุดเปลี่ยนผมเลย อยากจะ ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนแล้วกันว่า จาก เป็นไอดอลที่จะฝึกคนหนึ่งคนหนึ่ง ก็เลยพยายามจะใช้ ให้ใกล้เคียงไว้ก่อน ประมาณนั้น ครับพูดถึงมอนิเตอร์นิดนึงสำหรับการใช้งาน ของทีมดา ส่วนตัวผมใช้ อุปกรณ์ส่วนตัวก่อน มี submix 1ตัว มีหูฟัง 1 อัน แต่ว่าโดนหลอกขายมา <laughs> ซื้อมือสองมาแล้วก็เอามาโม เอาเรียกว่ามาโมเองดีกว่าว่าอยากให้เป็นไง ก็คือมันชื่อรุ่น มันชื่อยี่ห้อ Westone UM3XRC ก็คือมันถอดสายได้ จริงๆแล้วถ้าใครจะซื้อหูฟังแบบ Ear Monitor ผมก็แนะนำหาที่มันถอดสายได้ เพราะว่า ส่วนใหญ่ มันจะพังที่ขั้ว แล้วมันจะ อย่างน้อยเราก็จะไม่ต้องทิ้งทั้งตัวอย่างนะถ้าขั้วมันพังหรือเสียแล้วก็ดึงสายทิ้งแล้วก็ซื้อสายเส้นใหม่มาใส่ ก็ยังใช้เส้นเดิมยังใช้หูฟังตัวเดิมได้ ก็อย่างน้อยก็ประหยัดไปอีกหลายตังค์หลายพันเลยล่ะมอนิเตอร์ก็คือส่งมาจาก mix ใหญ่ครับ mix main ทุกอย่าง balance มาเขา balance มาให้มันหนึ่งเส้นก็เราก็อาจจะ ทำ EQ ของตัวเองได้นิดหน่อย 3 band High Mid Low ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็อีก channel อีกลายหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ metronome แต่ว่าช่วง สมัยนี้ก็เราก็ไม่ต้องซื้อ metronome ที่มันแพงๆมากๆ เพราะว่า หาโหลดได้ง่ายๆ ก็คือตอนนี้ผมใช้ iPad แล้วก็ output จาก iPad มาเสียบเข้า submix แล้วก็ปรับความดัง ตอนนี้ใช้เท่านี้ครับที่ submix mix ก็เป็น Mackie ครับ มีสักประมาณ
แปด
8 ลายมั้ง
แปด
เขาจำนำไว้ก็เลยยึดไปเลย ประมาณนั้น โชคดีมาก อันนี้ก็ได้ของถูกอีกจริง ๆ แล้วของที่ผมใช้จะเป็นมือสองทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยดีกว่า
ให้ตัวเองดูดีใช้ของถูก
ทั้งหมดเลยมือสอง มีแค่มือหนึ่งก็แค่ pedal อันเดียว อันเดียวเท่านั้นที่เหลือทุกอย่างมือสองหมด
เสื้อผ้าก็มือสองเนี่ย
เสื้อผ้า แฟนให้มา
ไม่กองมือสองเนี่ย
<laughs> จะดีว่ะ
ไม่กองมือ
ฝากถึง เพื่อนๆมือกลองครับที่ตีกลองเหมือนกันน้องๆดีกว่า ก็คือ ตอนนี้สื่อสามารถหาดูได้ง่ายมาก YouTube หรือ อะไรก็ตามแต่มีทั้งโน้ตมีทั้งคลิปมีทั้ง <coughs> หลีกฝึกอยากได้สไตล์ไหนคนไหนมีหมดเลยก็คือขยันฝึกซ้อมกันนะครับก็ มีโอกาสที่ดีก็จะได้พัฒนากันต่อๆไปมีโอกาสอยากก็เดินตามความฝันของตัวเอง วันหนึ่งก็จะได้ทำอย่างที่ตัวเองอยากจะเป็น ผมเคยฝันที่จะเป็นนักดนตรีอาชีพ โชคดีมากวันนี้ก็ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ หวังว่าทุกคนก็ จะได้ประสบความสำเร็จใน อย่างที่ตั้งใจไว้เหมือนกัน ขยันซ้อมแล้วกันครับ